แต่งานนั้นจะหนักและเหนื่อยเป็นพิเศษ แต่เสร็จมาแล้ว คุณจะกลายเป็นผู้นำ สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ ในปี 2565 สำหรับท่านที่อยากจะมีอำนาจนะฮะหรือว่าหน้าที่การงานคุณจะโดดเด่นเป็นอย่างมาก ในปีแรกคือคนเกิดปีมังกรครับ แต่งานนั้นจะหนักและเหนื่อยเป็นพิเศษ แต่เสร็จมาแล้ว คุณจะกลายเป็นผู้นำนั่นคือมังกรจะโดดเด่นในหน้าที่การงาน แต่ก็ไม่ใช่มีปีเดียวนะครับ คนเกิดปีวัว เพิ่งผ่านอุปสรรคไป แปลว่าคุณกำลังวิ่งผ่าฝนมา ตัวยังไม่ทันแห้ง พอเข้าสู่ครึ่งปีหลัง วัวจะโดดเด่นได้รับผิดชอบงานใหญ่ๆ ประเภทคนเป็นรับงานเป็นฟรีแลนซ์อย่างนี้ครับ คุณจะเจอแจ็คพอต งานหนักเหมือนกัน แต่รับทรัพย์ก้อนโตๆนั่นคือวัวครับ ยังไม่หมด คนเกิดปีแพะมีโอกาสทุบกระปุกออกมาลงทุนเพื่อซื้อตำแหน่ง แปลว่าคนเกิดปีแพะทำอะไรให้เจ้านายมองเห็น โอกาสทองจะมีงานและหน้าที่สูงขึ้นแน่นอน ขอให้โชคดีกันนะครับ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ